วันนี้ก็ทำวัดย่อๆนะ เพราะว่า อาตมานะมีอีกงานหนึ่งนะ ที่ภูหลง นะจะต้องไป สนทนาธรรมนะกับคนที่มาเข้าคอร์สนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องออกจากที่นี่เร็วสักหน่อยนะ เพื่อไม่ให้ กิจกรรมที่ภูหลงมัน เริ่มดึกเกินไป เวลาเรา ฟังคำบรรยาย หรือ บังเอิญเกิดมาเป็นผู้พูดเนี่ยนะ เราก็ อยากจะให้ บรรยากาศหรือสถานที่เนี่ยมันมีความสงบ เพื่อเราจะได้มีสมาธิกับการฟัง ฟังได้ราบรื่น หรือถ้าเป็นผู้พูดเนี่ย ก็ พูดได้อย่าง มีสมาธิเช่นเดียวกันนะ ไม่วอกแวก แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะที่จะมีเสียงรบกวน อาจจะเป็นเสียงพูดคุยของคนข้างล่างเสียงหมาเห่าหรือว่า เสียงฝนตกกระทบกับหลังคาสังกะสี บางคน ก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะ เพราะว่า ฟังคำบรรยายได้ไม่ค่อย ต่อเนื่อง นะ หรือว่าถ้าเป็นผู้พูดก็อาจจะ หงุดหงิดเช่นเดียวกันนะที่มัน มีเสียงมารบกวน การ บรรยายหรือการพูด แต่ที่จริงถ้ามองให้ดีเนี่ยมันก็เป็นการฝึกนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พูดหรือผู้ฟังเนี่ย ทำยังไงเนี่ย เราจะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียง บรรยายหรือว่าจดจ่ออยู่กับการบรรยาย โดยที่ไม่ปล่อยให้ใจเนี่ยมันหงุดหงิดนะ หรือว่า วักแวก ไปตามเสียงที่มากระทบ แล้วถ้าเราลอง ลองฝึกดูนะ มันก็ เป็นการปฏิบัติอย่างดี ที่จริงจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการปฏิบัติ นะด้วยการเดินจงกรมหรือการสร้างจังหวะเวลาเราอยู่ที่วัดหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือแม้แต่ตามลมหายใจเนี่ย เราก็ต้องการปฏิบัติในที่ที่มันสงบ นะ ไม่มีเสียงรบกวนไม่มีผู้คนพลุกพล่าน อย่างหลายคนที่มาปฏิบัติที่นี่ นะจะ กี่วันหรือว่ากี่อาทิตย์ก็แล้วแต่นะ ก็จะพบว่ามันมีบรรยากาศ นะ ในหลายที่หลายมุมนะที่ ที่สงบ แล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่า ปฏิบัติ ได้ผลดีได้ผลดีในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็หมายถึงว่า ใจมันก็พลอยสงบไปด้วย แต่เมื่อใจเราเนี่ยสงบ นะ จนกระทั่งทำให้เกิดความอยากจะปฏิบัติ อันนี้ก็ต้อง อ่า ต้องเผื่อใจไว้นะ ว่า ไอ้ความสงบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เป็น ผลของการปฏิบัติอย่างเดียว แต่ว่าอาศัย หรือเป็นผลจาก สิ่งแวดล้อมที่เข้ามาเอื้ออำนวยด้วย เวลาเราปฏิบัตินะมาอยู่ที่วัดป่าสุคะโตแล้วก็อยู่มาเป็น อาทิตย์เป็นเดือนนะ เราปฏิบัติได้ ต่อเนื่องนะจิตสงบ เกิดความเพลิดเพลินในการปฏิบัติ ก็อย่าเพิ่งตายใจ นะ เพราะว่า ไม่เป็นเพราะว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยเอื้ออำนวย บางครั้งเนี่ยก็ต้องนะ ยอมให้ อ่า ให้ความ ไม่สงบหรือเสียงดังเนี่ยนะมันมาทดสอบเราบ้าง เพื่อจะได้ ดูว่าเนี่ยไอ้ที่เราสงบ ที่แล้วแล้วมาเนี่ยเป็นเพราะการปฏิบัติหรือเป็นเพราะว่า สิ่งแวดล้อมเป็นตัวช่วย มันก็มีจำนวนไม่น้อยนะที่เรียกว่า สงบนะก็เพราะว่า สิ่งรอบตัวผู้คนรอบข้าง นะบรรยากาศโดยรอบเนี่ย มันเป็นใจนะ ในสมัยพุทธกาลนี่ก็มีนะ พราหมณีหรือนางพราหมณ์คนหนึ่งเนี่ย ก็เป็น คนมีฐานะ ชื่อนางเวเทหิกา นางเวเทหิกาเนี่ยนะแกก็มีคนปรนนิบัติเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วทุกคนก็ ทำตามคำสั่งนะอย่างดี แกก็รู้สึกสบายใจ จนถึงจุดหนึ่งแกก็รู้สึกว่าเออ แกเป็นคนที่ไม่โกรธละ แกคิดว่าเนี่ยแก ปฏิบัติดี นะจึงไม่มีความหงุดหงิดไม่มีความขัดเคือง จิตใจมีแต่ความสงบ นะแกก็พูดอวดนะคนนั้นคนนี้ว่าเนี่ยฉันเนี่ย ไม่โกรธแล้วนะ เพราะว่าฉันเนี่ย รักษาจิตรักษาใจไว้ดี ระหว่างที่แก พูดโอ้อวดแบบนี้ก็มีสาวใช้คนหนึ่งได้ยิน สาวใช้คนนี้แกก็ ไม่เบานะ <laughs> อยากจะลองดี อยากจะลองดีว่าเจ้านายเนี่ยนะ ปฏิบัติดีอย่างที่โอ้อวดหรือเปล่า วันหนึ่งก็เลยแกล้ง นอนตื่นสาย พอนอนตื่นสายก็ไอ้สิ่งที่ควรจะทำหน้าที่ที่มีก็ไม่ได้ทำ นางเวทีกาพอเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจ นะ ด่าว่าสาวใช้คนนี้ นะว่าทำไมเกียจคร้าน สาวใช้คนนี้ก็ ขอโทษขอโพย วันรุ่งขึ้นเอาใหม่นะ นะคราวนี้สาว คราวนี้นางเวเทกาไม่พอใจมากขึ้นด่าเลยนะ ด่าด้วยคำที่หยาบคาย แน่นอนนะทำด้วยความโกรธ วันที่สามเอาอีกนะสาวใช้เนี่ย ต้องการลองดีหนักกว่าเดิมก็คือตื่นสาย ไม่สนใจคำด่าว่าเมื่อสองวันที่แล้ว โอ้นางเวทีนางเวทีกานี่โกรธจัดเลยนะ นะ ถึงกับ เอาของเนี่ยฟาดหัวสาวใช้จนแตกเลยนะโอ้ ถึงตอนนั้นเนี่ยนะนางจึงรู้ว่า ตัวเองไม่ได้ทำไม่ได้ดีอะไรเลย แต่เป็นเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นใจ สาวใช้ก็เหมือนกันนะสาวใช้ก็ ก็พูดกับนางเวเทหิกาแบบนี้แล้วว่าเนี่ย ที่ท่านบอกว่าเนี่ยท่านไม่โกรธแล้วเนี่ยนะ ที่จริงไม่ใช่เพราะท่านปฏิบัติดีหรอกนะแต่เป็นเพราะว่า ใครๆเขาก็ทำตามคำสั่งของท่านนะทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตามใจท่านท่านก็เลยเป็นอย่างนี้ พวกเราที่เป็นนักปฏิบัติกันนี้ก็ต้องนะ ต้องมาสำรวจตรวจสอบนะว่าเออที่เรามาอยู่วัดป่าสุกโตมา เป็นเดือนแล้วเป็นอาทิตย์เนี่ยนะโหมันสบายมัน มันสงบเนี่ยนะมันเป็นเพราะอะไร นะ เป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยธรรมชาติที่สงบสงัดเขาอำนวยไหม ก็บางคนเป็นอย่างนั้นนะ เวลาปฏิบัติเนี่ยเดินจงกรม นะ ไม่ว่าจะที่ หอไตรหรือว่าที่ลานหินโค้งหรือว่า บนสะพานเนี่ยเวลานั่งสร้างจังหวะโอ้มันสบายมันสงบ นะ โอ้ยการปฏิบัติมันดีแบบนี้หนอ นะแต่เวลาเข้านอนเนี่ย นะข้างห้องนี่เขาไม่ยอมหลับนะสามทุ่มแล้วก็ยังคุยกันเนี่ย เผลอๆอาบน้ำด้วยนะ นะ นอนจนนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับก็เป็นไงหงุดหงิดขึ้นมา รอแล้วรอเล่ามันก็ยังคุยเสียงดังข้างห้อง โกรธเลยนะ โกรธเลยแล้วก็ ออกไป ออกไปทำไม ออกไปเคาะประตูด่า นะว่าเนี่ย ทำไม ไม่หลับไม่นอนสักที นะ นอนกันได้แล้วนะ นะด่าเขาเรียบร้อยเลยนะ ด้วยอารมณ์ที่รุนแรง ไม่ใช่พูดแค่ว่าให้นอนหลับเดียวบางทีว่าด้วยนะ ว่าเป็นพวกใช้ไม่ได้ เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นนะ กลางวันนี้ก็ยังเพลินหรือว่ายังสงบหรือว่ายังมีความสงบอยู่ดีเลยนะ นะแต่พอเจอเสียงมากระทบเข้าหน่อย นะสติแตกเลย นะ ไปเพ่งนะส่งจิตออกนอกว่าเขาทำไม่ถูกเขาทำไม่ถูก นะไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนสามทุ่มแล้ว แต่ว่าไม่ระวังไม่ระวังใจนะว่าใจของตัวเองเนี่ยก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ เพราะว่า มันโกรธไงไอ้ความไม่ไอ้ความโกรธความหงุดหงิด นะมันก็เป็นความไม่ถูกต้องอย่างหนึ่งนะ สำหรับชาวพุทธมันคือความไม่ถูกต้องเพราะมันคืออกุศลธรรม ยิ่งเป็นนักปฏิบัติด้วยแล้วเนี่ยมันยิ่งต้องรักษาใจให้มันเป็นปกติไม่ว่ามีอะไรมากระทบ อันนี้ โกรธไม่พอนะห้ามใจไม่อยู่ ออกไปด่าอีกนะ เคาะประตูด่าเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่า อาจจะหนักกว่าเขาสินะ ว่าเขาทำไม่ถูกตัวเองก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาหรือว่าตอนกลางวันเนี่ยมันสงบเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเอื้ออำนวยไม่มีเสียงรบกวน แต่พอเจอเสียงรบกวนเข้าเนี่ย ก็ไม่เป็นท่าเลยนะ แต่ถ้าเขาฉลาดนะ เขาก็จะรู้ว่าโอ้ ไอ้เรานี่ยัง ต้องฝึกอีกนะเนี่ยถือว่าเราสอบตกนะ เอาผิดเป็นครูนะผิดเป็นครู ว่าเราสอบตกไปแล้ว เราเชื่อเราปฏิบัติดีนะแต่ที่ไหนได้ ยังเหมือนเดิม นะ ยังอาจจะไม่ต่างจากตอนที่ก่อนมาวัดเลย นะเวลามีอะไรมากระทบ นะทางตาทางหูเนี่ย ถ้ามันไม่ถูกใจเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดอกขัดใจขึ้นมาจนเกิดความโกรธนะ มันก็เป็นการทดสอบว่าเออเราต้องปฏิบัติให้มากขึ้น แล้วก็ต้องไปเน้นนะเรื่องการมีสติรู้ตัว รู้อารมณ์ที่มากระทบมากขึ้นไม่ใช่ <coughs> ฝึกจิตให้นิ่งอย่างเดียว แล้วก็พอใจกับจิตที่นิ่งนะแต่ว่า ไอ้จิตที่รู้เนี่ยหรือตัวรู้เนี่ยมันไม่ได้พัฒนาเลย เพราะถ้าตัวรู้พัฒนาเนี่ยนะเวลาเกิดความหงุดหงิด มีอะไรขัดใจแล้ว เกิดความไม่พอใจขึ้นมาตัวรู้มันจะบอกเลยนะ มันจะบอกมันจะเตือน และพอตัวรู้มาตัวหลงก็หายไปนะไอ้ความโกรธความหงุดหงิดมันก็จางคลายไป เฮ้ยบางทีนักปฏิบัตินี่ก็ต้องนะออกไป เจอกับ สิ่งกระทบบ้างนะเจอสิ่ง ร่าเร้าหรือสิ่งยั่วยุด้วยนะ ไม่ใช่แค่เออพอใจกับที่ที่สงบสงัด นะ บางทีต้องพาตัวเองออกไปเจอ เจอโน่นเจอนี่เจอผู้เจอคนเจองานเจอการ นะ เพื่อทดสอบว่า สติเราเนี่ยนะ มันได้พัฒนาจริงไหม เวลาเกิดความสงบนะ หลวงพ่อเทียนเนี่ยเวลาใครปฏิบัติแล้วสงบมากๆเนี่ย ท่านจะแนะนะว่า ให้เดินเร็วขึ้นให้ยกมือสร้างจังหวะเร็วขึ้นแรงขึ้น นะอย่าไปพอใจกับความสงบที่เกิดขึ้น ทำงั้นเพื่ออะไรนะก็เพื่อจะได้ปลุกกระตุ้น นะ ความคิดให้มันออกมา ไอ้ที่เรียกว่าความคิดฟุ้งซ่านนี่แหละนะพอเดินให้เร็วขึ้น นะหรือว่ายกมือให้เร็วขึ้นเนี่ย มันธรรมชาตินะมันจะมีความคิดออกมามาก ออกมามากนี่มันดียังไงนะ สำหรับการเจริญสติมันดีสิเพราะว่ามันจะได้ เป็นคู่ซ้อมของสติ นะ คู่ชกเนี่ยถ้าเจอแต่คู่ซ้อมที่ อ่อนแอนะมันไม่โตหรอกนะไม่เก่งหรอก นะคู่ชกเนี่ยจะต้อง สติต้องเจอคู่ชกที่นะเรียกว่า รวดเร็วฉับไว ต้องเจอคู่ชกที่เก่งกว่า นะ สติเนี่ยถึงจะพัฒนา นะพอเราหลายคนเนี่ยพอปฏิบัติเจริญสติไปนะ ความคิดที่มันออกมาเนี่ยเนื่องจากมันไม่มันไม่มีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นมากมันก็เป็นความคิดที่ เล็กๆน้อยๆจิ๊บจอยนะ ไม่ครณามือสติที่ฝึกมานะ อ่านั่นไม่พอนะ สติเราพัฒนาแล้วก็ต้องเจอคู่ชกหรือว่าคู่ซ้อมที่มันเก่งกว่าที่มันรวดเร็วฉับไวปราดเปรียว เพราะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเทียนนั่นก็เลย ให้ทำเร็วขึ้นนะ นะ อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อจะได้ไม่ไม่เอ่อ ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทถึงแม้คู่ไอ้ความคิดที่มันออกมามันอาจจะไม่ใช่รุนแรงเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องเป็น มันก็จะมันก็จะช่วยทำให้สติเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆก็เหมือนกับว่านักวิ่งมันต้องวิ่งทุกวัน นักกีฬา หรือนักดนตรีก็ต้องซ้อมดนตรีทุกวัน นะ ถ้าไม่มี ไม่มีการซ้อมนะไม่มีการออกวิ่ง เดี๋ยวมันเฉื่อยเหนื่อยนะ งั้นการกระตุ้นให้ทำอะไรให้เร็วขึ้นให้ไวขึ้นนะสำหรับกรณีที่ จิตมันสงบมากๆเนี่ยนะ มันก็เพื่อทำให้ สติได้มีการชกการซ้อมอยู่บ่อยๆ ไม่งั้นมันก็จะเฉื่อยเหนื่อย นะ จริงๆก็ไม่ต่างจากภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะ ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกัน นะ ซึ่ง มันจะทำงานได้ดีเนี่ย มันก็ต้องเจอ กับเชื้อโรค นะ อาจจะเรียกว่าตั้งแต่เด็กเลยก็ได้ เด็กเนี่ยที่ถ้าหากว่าเจอเชื้อโรค ที่มันมากับดินหรืออยู่ในดินอยู่ในน้ำเนี่ย ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะ ภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยจะดี เพราะว่า มีคู่ซ้อมคู่ชกนะตั้งแต่เล็ก เด็กชนบทเนี่ย ก็จะแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นโรคแพ้โน่นแพ้นี่เท่าไหร่ ตรงข้ามกับเด็กเมืองสมัยนี้พ่อแม่เนี่ยดูแลประคบประหงมไม่ให้มีเชื้อโรคเลย นะมีน้ำยาฆ่าเชื้อ นะตามเนื้อตัวแล้วก็ ไม่ให้เล่นดินไม่ให้เล่นทราย ยิ่งน้ำคลองไม่ต้องพูดถึง นะเรียกว่า มีความสะอาดนะ ไปทั้งตัวนะ ปรากฏว่าเป็นยังไง เด็กกลายเป็นโรคที่มีโรคสารพัดโรคที่ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่โรคแพ้ โรคหูตาปากนะ อันนี้เพราะว่า สะอาดเกินไป นะภูมิคุ้มกันในร่างกายมันก็เลยไม่มี คู่ซ้อมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ต้อง ออกไปเจอบ้างนะ นะไปเจอ เราเป็นนักปฏิบัติก็ต้องออกไปเจอกับสิ่งที่มัน เป็นผัสสะที่มากระทบ ที่จัดธรรมยาตราทุกปีทุกปีเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อว่า นอกเหนือจากการรณรงค์เพื่อธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อ ให้เราได้เรียนรู้ว่าเออเราจะรักษาใจให้ ปกติได้ยังไง เวลาเจอแดดร้อนอากาศหนาว ร้อนแต่กายใจสงบเย็นนะหรือว่าเหนื่อยแต่กายนะใจเบิกบาน เป็นการเดิน หรือพาตัวเองเข้าไปเจอความทุกข์ไปเจอกับ ผัสสะต่างๆนะ อันนี้ก็เพื่อฝึกสติแล้วก็เป็นการทดสอบไปด้วยว่าสติที่เรานะฝึกมาเนี่ยมัน มันดีจริงไหม หรือว่า อ่า อ่ามันไม่ได้ดีจริงแต่ที่มันสงบเพราะว่าไม่มีสิ่งมารบกวนไม่มีสิ่งมารังควานมากกว่า ในพุทธศาสนามันมีคำคำหนึ่งนะชื่อว่าเรียกว่าอินทรียสังวรนะ อินทรียสังวรเนี่ย เขาแปลง่ายๆว่าสำรวมอินทรีย์แต่ที่จริงมันมีความหมายมากกว่านั้นนะ มันหมายถึง การรู้จักรักษา ใจไม่ให้บาปและอกุศลครอบงำ เวลารับรู้อารมณ์ต่างๆทางอินทรีย์ทั้งหกนะ คำว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายถึง อารมณ์ในจิตใจเช่นความโกรธความเศร้าอย่างเดียวนะหมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส และธรรมารมณ์ คำว่าอารมณ์ในภาษาบาลีเนี่ยมันมีความหมายกว้างมากเลยไม่เหมือนกับอารมณ์ในภาษาไทย อารมณ์ในภาษาบาลีเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สัมผัสนี่คือสิ่งต้องกายแล้วก็ธรรมารมณ์ เมื่อมันมากระทบนะกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันย่อมเกิด อาการกระเพื่อมนะส่วนใหญ่เนี่ยที่เริ่มเกิดเวทนาก่อนสุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดี สุขเวทนาก็ทำให้พอใจทุกขเวทนาก็ทำให้พอใจ แล้วถ้าไม่พอใจเนี่ยแล้วไม่มีสตินะมันก็กลายเป็นความโกรธนะ เรียกว่าจิตมันกระเพื่อม นะ ฟูบ้างแฟบบ้างกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงบ้าง คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา รู้จักรักษาใจดีเนี่ย มันก็ไม่มาไอ้บาปและอกุศลธรรมก็ไม่ครอบงำใจ ทำอย่างนั้นได้ไงทำงั้นเพราะมีสติ นะ เราไม่ใช่สำรวมตาสำรวมหูนะ นะแต่ว่าเราสำรวมใจก็คือมีสติรักษาใจ นะพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้เรา ปิดหูปิดตา เมื่อมันเคยมีพราหมณ์คนหนึ่งนะบอกว่าเนี่ย การปฏิบัติให้ใจสงบนะ ก็คือการปิดหูปิดตาปิดทวารทั้งหลาย นะ แล้วก็จะสงบได้เองพระเจ้าตรัสว่าการทำอย่างเนี้ยมันไม่ต่างจากคนที่ตาบอดหูหนวก แต่เราก็ทราบใช่ไหมคนตาบอดหูหนวกเขาไม่ใช่ว่าเขามีความสงบนะ แม้เขาไม่ได้ยินเสียงแต่ใจเนี่ยเขา ไม่ได้สงบไปด้วย มีความทุกข์เหมือนกัน อะไรที่จะ รักษาใจให้สงบได้คือสติ เราไม่ได้ปิดหูไม่ปิดตานะเราก็เปิดตารับรู้สิ่งต่างๆและบางทีก็พาตัวเข้าไปเจอกับสิ่งต่างๆ แต่ว่า เมื่อมีสติแล้วเนี่ย มันก็ อารมณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ไม่สามารถจะ ครอบงำจิตใจได้ หรือผู้อย่างนั่นคือพอมีสติเนี่ยมันก็เห็นทันอารมณ์มันรู้ทันอารมณ์นั้น สตินี่เป็นตาในนะมันอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทันทีที่ถูกเห็นเนี่ยไออารมณ์ซึ่งเกิดจากความหลงมันก็หายไป นะมันคือความหลงชนิดหนึ่งนะ มันหลงแต่พอรู้เข้าเนี่ย นะหลงก็หายเหมือนกับมืดนะพอเจอแสงสว่างเข้า ความมืดก็หายไป แล้วเรามาฝึกนะอินทรียสังวรนะด้วยการเจริญสติให้มากขึ้น แล้วก็ต้องทดสอบนะว่าเออ สติของเราพัฒนามากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้อง นะ ออกไปนะไปเจอกับสิ่งเร้าสิ่งยั่วยุหรือเย้ายวน นะ อย่าไปหลบนะ หรือว่าอย่าพอใจแต่ว่าเออเราสงบสบายแล้ว นะขอปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแต่ว่า เวลามีอะไรมากระทบนี่ ก็โกรธโมโห แล้วบางทีไม่รู้ตัวด้วยนะว่า ไอ้ที่เกิดอาการแบบนี้เนี่ย มัน <coughs> มันฟ้องมันบ่งชี้ว่าการปฏิบัติของเรายังไม่ไปไหนเลย นะ เวลามีความโกรธเวลามีความหงุดหงิดความไม่พอใจเนี่ยให้รู้เลยว่านั่นมันคือการบ่งฟ้อง บ่งชี้หรือฟ้องว่า สติเรายังต้องพัฒนาให้มากขึ้น อย่าพอใจนะกับความ สงบที่เกิดขึ้นเวลาปฏิบัติในรูปแบบ ไอ้ของจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้ปฏิบัติในรูปแบบตอนที่เราใช้ชีวิตประจำวัน เวลาปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยเราก็เลือกที่ที่จะปฏิบัติ นะเช่นไปที่หอไตรบ้างละ ไปที่ลานหินโค้งบ้างละ นะเราเลือกหรือว่าเราก็ปฏิบัติอยู่ในห้องนะ ปิดประตูนั่งสร้างจังหวะตามลมหายใจ มันก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่ เอื้อต่อการปฏิบัติ แต่เราก็ต้องยอมรับว่า ชีวิตส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันอยู่ในที่ที่มันไม่ค่อยได้เอื้อต่อการปฏิบัติเท่าไหร่ ที่ว่าไม่เอื้อต่อการปฏิบัติหมายความว่า มันมีเสียงรบกวนนะ แต่จะว่ามันเอื้อต่อการปฏิบัติก็ได้นะเพราะว่ามันคือบททดสอบ นะที่ทำให้เรารู้ว่าโอ้เรา ปฏิบัติได้ดีแค่ไหน นะไม่ใช่ว่า สงบเพราะไม่มีสิ่งเร้า นะ แต่พอมีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นเข้าก็ ว้าวุ่นฟุ้งซ่านนะ อันนี้ก็นะกลับไป ลองไปทบทวนดูนะ การปฏิบัติของเรา ก็ขอพูดเท่านี้นะ กลับพระ